ตำรวจตรีชนกเกษรารักษ์นะครับสถานีตำรวจภูธรภูพิงค์ราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่นะครับรถยนต์เก๋งได้ขับมาด้วยความเร็ว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ตึกทางขวานี่เป็นอาคารสำนักงานประกันภัยแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ครับวันนี้ดูเหงาๆเงียบๆยังไงไม่รู้ครับพี่วันนี้สำนักงานเรามันเงียบๆอะเนาะจะไม่เงียบได้ยังไงเราก็ดูออฟฟิศเราเด้ตั้งอยู่ตรงเนี้ยลูกค้าอีกฝั่งกว่าจะมาถึงเนี่ยต้องไปกลับรถตรงโน้นไกลอะ ฮะอาจจะมีปัญหาสำหรับลูกค้าคนอื่นแต่ไม่มีปัญหาสำหรับลูกค้าอย่างผมทำไมอะว้ายถึงหน้าประตูเลย โอ้โห ว้าย พี่จะรีบอะไรขนาดนี้ พี่ไม่ได้รีบพี่หลุด ฮะหลุดอะไรอะหลุดโค้งไงก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเอาไปดูกันอีกทีครับ นี่ครับถนนเส้นนี้เงียบๆอยู่ดีๆรถเก๋งคันนี้เร่งความเร็วเข้าโค้งเอารถไม่อยู่ก็เลยหลุดโค้งพุ่งข้ามเกาะกลางถนนพุ่งเข้าหาประตูสำนักงานประกันภัยเหมือนกับจะมาเยี่ยมเยียนอย่างพอเหมาะพอเจาะเลย โอ้โห หนัก โอ้โห เข้าไปแล้ว โชคดีที่รถฝั่งตรงข้ามมีจังหวะเป็นช่องว่างพอดีไอ้รถที่ผ่านไปแล้วก็ไปแล้วครับไอ้รถที่กำลังจะมาก็ยังมาไม่ถึงครับก็เลยเป็นช่องว่างพอดีให้แกพุ่งผ่านไปได้ ไม่งั้นไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ทำไมลูกค้าเขามาเร็วมาแรงอย่างนี้เลยอ่ะเขาไม่ใช่ลูกค้าเขาหลุดโค้ง อ๋อเหรอ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ได้ขับมาด้วยความเร็วแหกโค้งเข้าไปชนตึก CI Tower นะครับคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีชนกเกษรารัตน์สภ.ภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่เรื่องหลุดโค้งพุ่งชนตึก